อ่ะเปลี่ยนเพลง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 
อ่ะได้ทุกเพลงอ่ะ
ไอ้ดนตรีขึ้นไอ้มันยกร้องให้หน่อยดิ คนละท่อนนะคนละท่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับแล้ว
เออแบบนี้โอเค
มันยกร่อง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
พี่ถามทำไมอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
มุกมันมาต่ออย่างนี้พอถึงกับพี่ก็ร้องเลย
เราเรา
ก็ก็ ก็ร้อง
มันยกร้องฟักทองแตงไทยพอถึงต่อพี่พี่ก็ร้องเลยไม่ต้องมาถามผมใครละใครละตาพี่
ขอขอโทษครับ
ตาพี่เลย
ครับผมขอโทษ
เออตาพี่เลยไม่จอ
มันยกร่อง ฟักทองแตงไทย
สามสาวหน้ามนละไม่เป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใคร
จะถามทำไมคุณจะเลคุณร้องไปเลย
ไม่ไม่ได้ถามผมกำลังร้องอยู่
ไม่ได้ถามได้ไงเขาได้ยินกันทั้งงานใครละใครละก็ตาพี่ไง เออ
มึงไปร้อง ไอ้บะมึงไปร้อง
เรียกใครบะนี่นายก
นายกก็ไม่แม่งจับฉลากมาไปไปไป ยืนไม่จ่อปากแล้วมึงร้องเลยนะ
ครับ
ถ้ามึงไม่ร้องนะเดี๋ยวถาดเมื่อกี้ไปไหนหมดวะ
โอ้เอาอากะเอาตายเลยใช่ไหม
เจอชุดใหญ่อ่ะดนตรีขออีกเที่ยว
มันยกร่อง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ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  มันน้อยใจน้อยใจ ไปคบแล้วกันมานานอุ้ยตั้งแต่บ้าน
เอ้ยเอ้ย
เรารักซะ
เอ้ยเดี๋ยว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 หยุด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 
อะไรพี่เล
กูได้แล้ว มีเออเออเออเอย ทีนี้เรามึงเสร็จกูเออเออเออเอ
อ่า
อแต้ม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 มันน้อยใจน้อยใจอ้าวมา มา
ลองได้เดี๋ยวพาไปเฉลิมทองคำ
เออโอ้โหกาไปวิกเฉลิมเลยครับ
มันยกร่อง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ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 มันน้อยใจน้อยใจ ใครละ
อะไรอะไรพี่เล เกิดอะไรขึ้น
ไม่ละไม่ละไม่ละ
ไม่ละไม่ละ